อ่ะแล้วมาช่วงโปรดของผมนะครับผมเป็นคนที่ชอบกีฬาชอบบันเทิงชอบแฟชั่นดังนั้นถ้าเกิดจะพูดถึงใครสักคนเนี่ยซึ่งเป็นนิยามของการต้มยำในสิ่งที่แชมป์จัดไปใฝ่ฝันต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ผมว่า ชีเข้ม ชีเท่ ชีไม่แคร์ใคร ชีทำอะไรน่าศึกษาจริงๆครับซุปตา ต้มยำ ในฝันแชมป์ จัดไป เธอคนนี้คือ Rihanna ชีบอกว่าต้องกล้า จากเป็นนักร้องชอบดูกีฬา บ้าแฟชั่น ล่าสุดโชว์สนั่นลั่นฟุตบอลรอบชิง ช็อตเด็ดของเธอก็คือ กล้าทำสิ่งใหม่ๆต่อให้สิ่งที่ทำวันนี้ดีอยู่แล้วอย่าปิดโอกาสของตัวเองครับ ช็อตเด็ดคำคมของเธอก็คือ if you're not failing you are not trying ถ้าคุณไม่ล้มเท่ากับว่าคุณไม่เคยพยายามทำอะไรใหม่ๆ Never a failure always a lesson และถ้าเกิดคุณจัดไปเต็มที่จากใจมันไม่มีคำว่าล้มเหลวมีแต่คำว่าบทเรียนซึ่งพี่น้องครับวันนี้ทีมแชมป์จัดไปของเรานะครับก็ได้ inspiration มาจาก Rihanna ครับเราซาบซ่ามากกว่าแค่กีฬามาวันนี้เราให้คำปรึกษาเรื่องศิลปะบริษัทที่ฝันยักษ์ อยากจะสร้างสินค้าซึ่งโลกนี้ไม่เคยมีมาก่อนหรือแม้กระทั่งแฟชั่น เราจะสร้างความสนั่นลั่นเนี่ยเราเดินคนเดียวไม่ได้เราสร้างอาณาจักรไม่ได้ ดังนั้นหากมีนักลงทุนหากมีบริษัทแฟชั่นหรือบริษัทที่อยากผลิตนวัตกรรมสำคัญติดต่อมาแชมป์จัดไป Stronger Together
และช่วงสุดท้ายพี่น้องฮะคริสเตียโนโรนัลโดเคยสร้างตำนานในการบินขึ้นไปโขกฟุตบอลบินขึ้นไปเกือบ3 เมตร แต่มาวันนี้โดอาจจะต้องยกมือไหว้บอกว่าสู้ฮกคุณจริงๆครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งฮะกระโดดทีทั้งโลกผู้ชายบอกว่าบ้าหรือเปล่า และถ้าเกิดไม่มีรูปหรือภาพมายืนยัน ไม่มีใครเชื่อผู้หญิงจะสวมวิญญาณอินทรีได้โดดเด่นขนาดนี้ช่วงหน้าวิวล้านวิวจัดไป